คนหักตั้งสามร้อยห้าสิบโอ้เกือบสิพอสี่ร้อยชั่วโมงตัวนี้ อืม อัน ไปขึ้นยามเพิ่นนั่นอันอันนั้นนั่นติไปขึ้นยามเพิ่นอิหยังก็ล่ะเขาเอิ้น ยามเพิ่นขึ้นร้องเพลงนั่นติรึจั่งใด ยามเพิ่นขึ้นร้องเพลงนั่นติ โอ้ย เดี๋ยวนี้กฎระเบียบเขามาใหม่เดะหลายอย่างหลายอันหลายแนวเดะกฎระเบียบ แต่ว่าเขาให้อั่นเฮ็ดเพลงเข้าอยู่เดะ เขาให้เฮ็ดเพลงเข้าอยู่เพลงจากอั่นของพี่ยูนั่นล่ะเขาให้เฮ็ดเข้าอยู่ เพลงแล้วก็อั่นสามารถอั่นอั่นรีมิกซ์คลิปได้มามาเฮ็ดคลิปมาสามารถเอาอั่นคลิปที่อั่นเขาเอิ้นว่าอิหยังเนาะเขาบอกอั่น ที่อั่น อัน เขาเอิ้นอิหยังนะ อันอันซุมเขาเอิ้นปังปังดังดังเขาเอิ้นคลิปอิหยังนะ เขาเอิ้นคลิปอิหยังนะ คลิปปังปังดังดังนะเขาเอิ้นคลิปอิหยัง นั่นล่ะเขาสามารถเดี๋ยวนี้สามารถเฮ็ดได้เดี๋ยวนี้ เขาให้อยู่สามารถเฮ็ดได้เขาว่า สามารถเฮ็ดได้อยู่ อัน คลิปอิหยังน้อเขาเอิ้นคลิปอิหยังน้อ คลิปยอดนิยมแหมคลิปปังปังแหมคลิปยอดนิยมเขาเอิ้นคลิปอิหยังเกาะ โอ้ยเอิ้นก็บ่ถูกเว้าก็บ่ถูกพี่น้องเอ้ย เว้าก็บ่ถูก เป็นคลิปอิหยังน้อ โอ้ยคลิปคลิปตามกระแสบ่ได้ คลิปตามกระแสเขาให้เฮ็ดอยู่ เขาให้คลิปตามกระแสอยู่ ผู้ใดเฮ็ดคลิปตามคลิปตามกระแสได้นี่ปังคักขนาดคือกันกับอั่น เขาเจ้าเฮ็ดคลิปลง อิหยังอะบ่มันสิโดนคือน้องแก้วชั่วสองสองพันชั่วโมง โอ้ โอ้น้องแก้วก็โดนติโอ้ยบ่ได้ไปเบิ่งเที่ยน้องแก้วก็โดนบ่ได้ไปเบิ่งจักเที่ยแต่ว่าอยู่ในอั่นอันนี้เขาอยู่หลังบ้านที่ไปอ่านเบิ่งอั่นของอั่นพี่ยูเขาบอกอั่นคลิปตามกระแสสามารถได้อันโอ้มื้อนี้คนมามีคลิปหาหาอันนั้นหาคลิป นี่การมีคนมามีคลิปไปหาคลิปมื้อนั้นยี่สิบเก้าคลิป เขามามีคลิปมันของน้องไปยี่สิบเก้าคลิปมื้อนั้นก็มามิกไปมื้อนี้เอาไปหาหาคลิปมื้อนี้หาคลิปมื้อนั้นเอาไปยี่สิบเก้าคลิปมื้อหนึ่งยี่สิบเจ็ดคลิปมาลางมื้อก็สามคลิปสี่คลิปแล้วแต่เขาสิมามิกเอาคลิปมันหลายแต่ก็บ่ว่าดอกคลิปมันหลายคลิปสิพอหมื่นดอกคลิปตั้งแปดพันกว่าคลิปหรอกคลิปช่องใหญ่ก็สิพอหมื่นน่ะอันนั้นคนติดตามหมื่นกว่าคลิปก็สิพอหมื่นเนาะเฮ็ดคลิปลงหลายโพดขนาดนั้นเบามือเรื่องเฮ็ดคลิปลงแล้วเดะนี่ยังบ่ปังจักคลิปดอกเฮ็ดคลิปลงหลายซื่อบ่ปังจักคลิปคันได้ออกไปทางนอกมีเวลานี่โอ้ยปล่อยคลิปลงปล่อยคลิปลงคราวเดียวหนึ่งแต่คลิปบ่ปังจักคลิปคันคลิปปังนี่บ่กี่คลิปดอกบ่ได้เฮ็ดหลายปานนี้ดอกคลิปเราบ่ปังก็เลยได้เฮ็ดหลายคลิปคลิปบ่ปังหลายอาอาศัยส่วนหลายเขาว่าคลิปบ่ปัง <laughs> อาศัยส่วนหลายเขาว่า <laughs>